ตอนที่ผมคิดจะเริ่มทำงานไม้ครั้งแรกเนี่ยมันน่าสนุกนะครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือกับวิธีการทำงานเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เยอะจนเราคิดว่าเฮ้ย เราสรุปเราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนวะ ผมเชื่อว่าคำถามเนี้ยถ้าไปโพสต์ถามในกลุ่มงานไม้เนี่ยมันอาจจะได้คำตอบที่หลากหลายนะครับ แต่ว่าคำตอบที่ดีที่สุดคือคุณต้องมาลองเองครับ แล้วก็ลองทำชิ้นงานขึ้นมาจริงๆก่อนสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วตอนนั้นแหละครับคุณถึงจะตอบคำถามได้เองว่าก้าวแรกของคุณเนี่ยจะเริ่มที่ตรงไหนกันแน่ ในคอร์สนี้นะครับเราได้คุณโรเบิร์ตจากเพจ Daddy Maker นะครับมาจัดหลักสูตร สร้างเก้าอี้สี่ขาที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นทำงานไม้ครั้งแรก ไม่ต้องมีประสบการณ์มาก่อน ก็เข้าคอร์สนี้ได้นะครับทำเสร็จแล้วเอากลับไปอวดที่บ้านได้เลยภายในหนึ่งวัน หลังจากจบคอร์สนี้นะครับคุณจะเข้าใจงานพื้นฐานทั้งหมดที่ใช้ในการสร้างเฟอร์นิเจอร์หนึ่งชิ้นนะครับเพื่อที่คุณจะได้เอาไปต่อยอดสร้างชิ้นงาน แล้วก็เลือกเครื่องมือที่เหมาะสมได้เองในอนาคตนะฮะคุณจะได้ทดลองใช้เครื่องมือตัดไม้อย่าง SawStop Triton Tools แล้วก็ Festool นะครับเพื่อให้เห็นการทำงานหลาย ๆ รูปแบบไปจนถึงการประกอบขัดแล้วก็ตกแต่งทำสีด้วยระบบสีสูตรพิเศษนะครับที่ใคร ๆ ก็สามารถเริ่มทำได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนนะครับและยังได้ผลลัพธ์ที่สวยเนียนโดยไม่ต้องพ่นสีด้วย และหลังจากที่คุณทำชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับเรายังจะเผื่อเวลาช่วงท้ายวันนะครับเป็นช่วงเวลา คิว แอนด์ เอ นะครับให้คุณได้ถามทุกคำถามที่คุณอยากรู้ แล้วก็เราจะเผื่อเวลาให้คุณได้เล่นเครื่องมือทุกตัวที่คุณอยากเล่นที่เรามีขายที่ร้านนะครับ เพื่อที่ว่าวันนั้นมาแล้วเนี่ยจะได้กลับไปด้วยความรู้แบบเต็มอิ่มนะครับ เริ่มต้นก้าวแรกไปด้วยกันกับเวิร์กช็อปแรกที่ Siam Woodworker Academy ค้นพบพลังคราฟต์ในตัวคุณ